ออกจากห้องนี้ตำรวจค้นแน่ละ
ผมจะเมา
นมเอามานั่นนะอีกหน่อยไหมไม่เสร็จเลย ไม่ใหม่ครับ
ไปเอามาใหม่อ่ะโอ้ไม่มา
ตกแล้วนะ
ก็ผมได้กับมันได้ที่ว่าเออว่า
ครับของ ประมาณ สิบโมงสิบนาทีนะครับ ก็แอบมาร้องไห้แล้วแล้วก็ฝ่ายทหารเรือและฝ่ายตำรวจนะครับ ประกอบด้วยพันจ่าเอกเจ้าหน้าที่ของทหารนะครับ หัวหน้าชุดเคลื่อนที่เร็วที่หนึ่ง เรือตรีครับของ ชุดประสานงานรบวีรจิต หัวหน้าชุดประสานตอน เมืองระยองเนี่ยนะครับข่าวและทางการข่าวนะครับจึงได้ ครับ ชื่อนายอาตะหมื่นและพร้อมยาเสพติดนะครับทั้งหมด ประมาณ สามพัน ในร่างกายของบุคคล ทั้งสามคนนะครับแต่ว่าบุคคลแถลงข่าวนะในที่นี้นะครับซึ่ง ของ จังหวัดระยองซึ่งถือว่าเป็นนโยบายสำคัญนะครับที่จะนำเรียนให้ทางท่านสื่อมวลชนทั้งหลายได้ นำส่งทางท่านผู้กำกับนะครับทางพนักงานสอบสวนนะครับแล้วก็ เพื่อดำเนินการตาม กฎหมายต่อไปครับ
ไม่ไล่ไม่ไล่อ่ะ เกิดที่นั่นป่ะเกิดที่ไหนป่ะเกิดที่ไหน
เกิดที่ไหน
แล้วอยู่ที่ไหนมาอยู่ที่ระยองตอนไหน ตอนไหน
มาทำงานครับ
ทำงานที่ไหน
ทำงานที่ร้าน
แถวแถวไหน
แถวขนส่งครับ
ร้านอะไร
ร้านอาชี
อาชีอ่ะเออ